ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำบ้านป่าแดงอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ อยากมาตกปลานิลครับผม ก็วางชิงหลิวไว้ มั่งนะครับ ก็ไปตกมาอยู่สองสามเวลานะครับ ชิงหลิว ที่บึงนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ตัวสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หน้าดินก็ ไม่ค่อยกินนะครับผมก็เลย เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำป่าแดงมั่ง ก็ตอนนี้ก็น้ำตื้นนะครับนี่เห็น ไม่รู้ว่าคันมันจะยาวไปไหนตะปองทุกทีจะตีไปตรงนี้นะครับ แต่วันนี้จะเปลี่ยนแนวลองตีไปตรงนี้ก่อนนะครับผม จะเป็นลานโล่งๆนะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะลึกหรือไม่นะครับผม แต่ว่ามีนานาเขามาแนะนำให้ไปตกข้างในนู่นนะครับ ก็เวลาน้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะ5 โมงอยู่แล้ว เข้าไปก็ต้องอ้อมไปแล้วก็เดินแบกอุปกรณ์เข้าไปในโน่นนะครับ จะเป็นหาดอยู่ วันนี้มีสูตรเหยื่อมาฝากนะครับผม ยังไงแล้วก็เดี๋ยวตาปองจะพาไปดูวิธีทำแล้วก็กลับมาเจอกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ไปด้วยเลย ส่วนวันนี้ก็นี่ครับ เอามาเชื่อม โดยนมเปรี้ยวรสผลไม้รวมอ่ะ ยังไงแล้วฝากนานา ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าสูตรเหยื่อตัวนี้จะหมานแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับคนงบน้อยๆแล้วก็มีอุปกรณ์ แค่ไหนแค่นั้นเลยนะครับผมไปดูกันครับ วิธีทำเราจะกลับมาตรงนี้ โอเคครับผมวันนี้ตาปองก็จะมาพามาทำสูตรเหยื่อ ตกปลากันนะครับผม โอเคครับ ก็ มีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนี่ ก็จะมีรำนะครับ ตาปองมีเหลืออยู่แค่3ขีดนะครับผมวันนี้ ก็ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับ สูตรเล็กๆครับวันนี้ ขนมปังครับ2ขีดครึ่งครับผมขนมปัง แยมโรลครับ2ขีดครับ มะขวิด ไม่ถึงขีดดีนะครับผมแตงกินนะครับ มะพร้าวก็1อุ้งมือครับผมมะพร้าวขูดตากแห้งนะครับ มีขนมปังไผ่เขียวอีก2ขีดครึ่งนะครับผมนี่ส่วนประกอบก็ ประมาณนี้ครับผมเป็นแนวทางนะครับ ตาปองไม่ใช่นักตกปลานะครับผมก็ มีสูตรมี เอามาทำแล้วไปใช้แล้วปลากินก็เอามาแชร์กันนะครับผมแต่เราจะปั้นส่วนผสมให้เข้ากันครับไป ดูกันครับผม โอเคครับผมส่วนผสมต่างๆแล้วก็เย็บให้มันคะๆเข้าๆกันนะครับ ใช้เครื่องปั้นครับผม เอาให้เนียนเลยนะครับ ได้ความเนียนประมาณนี้นะครับ โอเคเราก็เอาไปผสมน้ำที่ใหม่หรือใช้นมเปรี้ยวหรือใช้กะทิก็ตามสะดวกของนานาเลยนะครับผมโอเคกันครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน ไปครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็5:05นะครับก็เหยื่อก็สูตรนี้ก็ มีส่วนผสมให้เยอะนะครับก็ผสมน้ำให้เหนียวเลยนะครับนี่ ขนมปังเยอะนะครับวันนี้ ดูกันว่าจะกินดีหรือไม่นะครับแล้วก็ ตีไปตรงจุดหมายด้วย ยังไงมาติดตามรับชมผลงานกันครับผม ไปเดี๋ยวลงมือตกกันเลยนะครับ โอ้ขี่รถมานี่ยังร้อนเลยนะครับท่านผู้ชม น่าจะลึกอยู่ระดับ เมตร เมตรนิดๆนะครับ ก็ตะกอจิ๋วเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใช้ตะขอเบ็ดเบอร์ 0.8 คอยาวนะครับสองชุดเลยครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าอ่างปลาแดงนี่จะ มีผลงานอะไรยังไงมั่งนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับผม ก็ตอนนี้เปลี่ยนกลับมาตีเข้าไปในซุ้มที่ว่าใกล้ๆกับ พวกตอมายาลาบแล้วนะครับผม ตีไปตรงนี้นะครับ5 นาทีโดยประมาณ เงียบกริบครับผมไม่มีกระดิกเลย เดี๋ยวเราไปลองดูไปใกล้ๆจุดเดิมนะครับผม ว่าจะมีตัวเข้ากินหรือไม่นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ก็ตรงนี้อันมันอาจจะโล่งเกินนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับท่านผู้ชม ก็ นานได้มานะครับนานๆจะมาสักทีนะครับ อาทิตย์นึงจะมาสักครั้งนึงสักมั้ง ก็เป็นธรรมดานะครับผม แต่วันนี้ที่หมายนี่ไม่มี นักตกปลาเลยนะครับผม วันศุกร์ครับวันนี้ ก็เปลี่ยนเหยื่อลงไปอีกหนึ่งชุดนะครับผม ก็ช่วงแรกๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยก่อนครับ ยังไม่มีปลามาสกิดเลยนะครับผม <laughs> ลุ้นกันครับ จะเข้าตอนไหนครับผม อากาศมันร้อนละมั้งครับผม ที่บึงก็ไม่ค่อยจะกินนะครับ ร้อนก็ไม่กินหนาวก็ไม่กินครับ อันนี้ครับผม มีมากิน ครั้งแรกทีแรกเลยนะครับ พักใหญ่ๆเลย โดนครับ เริ่มมากินแล้วครับผม เปลี่ยนเป็นครั้งที่สองนะครับ จุดนี้ มาแล้วครับผม ตัวแรกของทริปนี้ โดนจนได้ครับผม ก็ รอน้อยนะครับผม มันร้อนครับ อากาศร้อน ปลาก็ไม่ค่อยอยากออกจาก พวก ต้นไม้ยราบที่มันตายนะครับ อาจจะหากินยุดตามพุ่มตามอะไรนะครับ เราก็ไม่กล้าตีเข้าไปชิดเยอะนะครับ กลัวติดครับผม นี่ครับผม ปั่นประมาณนี้ครับ แปะตัวเบ็ดไว้เลย แต่ท้ายๆถ้าปลาเข้าดีๆก็ไม่แปะแล้วครับ ตัวเบ็ดนี่ปล่อย อันเดิม อันเดิมวะ อุ้ยอันนี้ก็เอา โดนครับผมท่านผู้ชม ซ้ายมือก็กินนะครับท่านผู้ชม อีกหนึ่งตัว เฮ้ยปลาหมอ เฮ้ยปลาหมอ แจ๋ว เด็ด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  โอ้กินครั้งที่สองแต้มที่สองปลาหมอเลยนะครับผมอุ้ยอันนี้ไปแล้ว โอ้โห อันนี้ลูกปลาครับผม เดี๋ยวนี้ปล่อย เล็กจัดนะครับผม นี่เป็นไง ติดทุกไม้ครับ กิน3ทีติด3ตัวเลยนะครับผม อันนี้นะครับนี่ หย่อนสายแล้วครับ ลูกปลาไหมแล้วมั้ง คุยอันนู้นก็เอา แรงวะ โดนครับผมน่าจะแรงกว่า โอ้โหตัวเล็ก เดี๋ยวไม่ทันแตกเลยครับท่านผู้ชม เข้ากินแล้ว เล็กเกินนะครับผม เอา เดี๋ยวไปกินน้ำนะครับ อันเดิม กินย้อนอีกแล้ว ติดมาดินตึกตึกตึกรุดน่าจะตัวเล็กนะครับดินไม่แรงเท่าไหร่ 5:35ครับท่านผู้ชม ขวามือนี่มันกินแล้วก็ย้อนๆไม่ดึงออกไม่ลากออกนะครับผม น่าจะเป็นลูกปลานิลแหละ นี่ สายเด้งเบาๆเลยนะครับนั่นนะ เด้งแบบสั้นๆเลยนะครับ เอาวะ เอาวะ น่าจะโดนครับผม อุ๊ยอุ๊ย โอ้ติดต่ออะไรก็ไม่รู้ ข้างหน้ามีตอนะครับนี่ ติดไปแล้ว เดี๋ยวกู้ครับผม เหมือนอันนี้ก็เหมือนมีกินด้วยนะครับ เวลากอมานะมันจะคืดคันดินครับน่าจะเป็นคันดิน ตะปองตีค่อมไปใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูอันโน้นก่อนนะครับผมติด ตรงหน้านี่ เดี๋ยวเดินลงไปดูเลยแล้วกัน ไม่รู้ไปติดที่ดักกุ้งใครนะครับท่านผู้ชม แต่มัน เก๋าไปแล้วครับ ที่ดักกุ้งนี่เก๋ามาก ดำปื้อแล้วครับ น่าจะโยนไปลึกแล้วลงนะครับผม เดี๋ยวกำลังไปเอานี่ หนีบออกนะครับนี่ไงปลากินครับ ก็กู้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับผม อุ้ยอนนท์เอาแล้วอนนท์เอาแล้วครับ โอ้ปลาทูครับผมนี่ <laughs> เดี๋ยวจะเอาตัวโตไว้นะครับตัวเล็กปล่อย ก็ช่วงเย็นนี่ก็มีมาตีปลาช่อนนะครับ ก็ลงเรือก็มี ตีเลาะข้างก็มีนะครับ ก็ข้าง ล่างนี่ก็ มีมาดักกุ้งครับผม ก็ส่วนมากก็สังเกตแล้วจะมากันตอนเย็นๆนะครับ เพราะว่ากลางวันนี่อากาศร้อนมากครับผม สายเด้งๆอีกแล้วครับนั่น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  เด้งไม่ไป <laughs> เด้งไม่ไปครับผม น่าจะอยู่อ่ะ น่าจะ ติดแล้วนะครับนี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับ อันนี้ก็เอา โดนครับผม เฮ้ปลาทู คู่ที่สองนะครับวันนี้ เก็บครับผม ไปตามแต้มต่อไปกันครับ ลงก้อนกินก้อนอีกแล้ว นี่ไงสาย เด้งแล้วเด้งแล้ว โดน อุ้ยอนุนก็เอาครับผม กินพร้อมๆกันเลยนะครับมาช่วงเย็นจริงๆครับ ยังไม่ไปครับจะเก็บตัวนี้ก่อนเอ๊ะเอาวะ <laughs> เอาไง อุ้ยเอาแล้วครับผมนี่ โหลุกไปกินน้ำมากลับมา ปลากินพอดีครับ หุย หลุดว่ะ มันคืดตรงนั้นนะครับมันเป็นน่าจะเป็นคัน มันมีปลาติดมานะครับก็วัดจะเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม พอมันยบยาบยบยาบที่แรกตั้งนานละ เออ ปลาถูซะด้วยนะครับนี่ แล้วก็ไม่ไปนะครับ โอ้ย เล็กจัดเลย โอ้ย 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 เหินน้ำเลยครับผม โอ้โห แรงว่ะ โอ้โห รุ่นนี้นะครับนี่ กินเหินน้ำแบบสายวิ่งเลยนะครับผมท่านผู้ชม กำลังแว้นกำลังซนเลยครับผม เฮ้ย เอาอีกแล้วครับนี่ เด้งแล้ว เด้งแล้วสับเลยครับผม ถึงน้ำเอาเลยครับผมนี่ เดี๋ยว ไม่ไปต่อครับ เด้งเด้งย้อนสายแล้วก็ กอถึงก็หยุดเลยนะ ยิ่งเย็นยิ่งมีคนเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้นานแล้วเดี๋ยวขึ้น น่าจะมีปลาติด นั่นไง ปลาทูอีกแล้ว ก็วันนี้ไม่ค่อยได้นะครับแต่ขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันนะครับผม ปลาทู น่าจะโคติสีนะครับ ตอนนี้ก็แดดลมลมตกแล้วนะครับผม ลุ้นกันอีกสักแป๊บนะครับ น่าจะหมดเหยื่อพอดีนะครับผม เหยื่อก็ ยังไม่เท่าไรละ เฮ้ย อันนี้ว่ะ อันนี้เอาก่อน โดน มาครับ อีกหนึ่งตัวครับผม
โอ้จะเดินกลางนู่นเลย
เอาเลยครับ ลุยเลย
ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ลุยเลยครับผม จะตกไปแค่ เฉียงไปแค่นี้
ใช่ผมจะเดินนี่ไงจะเดินกลางนี่ไง
อ๋อ ไปเลยครับ
ใช่เดินลัดตรงหน้าพี่ไปมันมีทางเดินไปนู่นไง
อ๋อ
มีปิ้นนี่เนี่ยเลาะป่าไง
เออเขานั่นน่ะพายเรือตกอยู่นะ ตีไปตรงนี้มันไม่กินนะ ตีเข้ามานี่มันกินอยู่นี่ มันกินติดชายปลานี่ <laughs> ปลาเล็กเข้าแล้วนี่ สายเด้งเด้งนี่ ตีเข้ากลางไม่ยอมกินนะ
ตอนเนี้ย ตื้น
<laughs> รุ่นดี ดักมุ้งก็ได้ลูกรุ่นนี้
เฮ้ย เออลองตีไปทางนี้ดิ
เดี๋ยวมันกองอยู่ทั้งนั้นเลยเนี่ยกินกันอยู่นั่นแล้วนะ ทอดให้แมว
<laughs>
<laughs> ปลาแมว เดี๋ยวก็หมดละแดงไม้สองไม้ก็หมดละ เอาปลาอะไรกันนะ
เออปลากระซิว
โอ้ ไม่ไปดักในห้วยในคลองเอา
นี่อะตัวใหญ่ดีอ่ะ
เนี่ย
เออ
อ่ะ
ตัวเบลเลอร์
อืม โอเคครับผมสำหรับการตกปลาหน้าดินที่อ่างป่าแดงก็มีผลงาน นิดหน่อยครับวันนี้ได้ไม่เยอะครับผมปลาไม่ค่อยเข้า อากาศมันร้อนนะครับผม ก็ยังไงแล้วก็ฝากสูตรเดียวเอาไว้ทำตามกันได้นะครับ มีตัวก็กินแน่นอนครับผม ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันก่อนครับผมไป เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย